ที่เรือนจำ คลองเปรม เป็นครั้งแรกที่เปิดให้เยี่ยมนะ ญาติโกโหติกาทั้งลูกสาวทั้งอดีตนายกก็ไปเยี่ยมกัน และก็ได้ข่าวว่าให้รอพ่อพ่อจะออกไปสู้ ก็ท่านสูงอายุแล้ว และคงจะได้รับการพักโทษติดคุกสักสี่เดือนก็รับการพักโทษ ใครที่ดูข่าว ดูข่าวว่า เมื่อวานนี้ก็จะเห็นว่าตัดผมเกรียนใส่ชุดนักโทษ แล้วออกมาก็ไม่ได้มีห้องพิส่งพิเศษอะไรที่จะมาต้อนรับนะครับเขาก็ให้เยี่ยมกันคนละสิบนาทีสิบนาทีสิบนาทีคิวยาวเลย ก็มีหลายช่วงด้วยกันก็ คือราชทัณฑ์เขากลัวแล้วเวลาเขาไม่กล้า เพราะเจ้านายเขาก็ ยังไม่รู้เลยออกหัวออกก้อยที่จะเข้าไปสู่คุก ไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการเรือนจำหรืออธิบดีกรมราชทัณฑ์เขาก็ต้องปฏิบัติตามระเบียบ ปฏิบัติตามระเบียบแต่ได้ข่าวมาว่า ทักษิณอีสั่งสู้ พยายามดึงไว้ ดึงไว้อย่าให้เขารีบยุบสภา ให้มันสักสามเดือนหรือสี่เดือนที่ตกลงกับพรรคประชาชนไว้ว่าแล้วไปยุบสภาเอา ขอให้ทักษิณโผล่มาจากคุกก่อนแล้วก็สู้กันเต็มๆทีนี้ ถ้าอนุทินฉลาดหรือประชาชนฉลาด อย่าเพิ่งปล่อยทักษิณออกมา เราเสียเปรียบเขาเพราะเขาเป็นนักการตลาด เขาเป็นนักการตลาด เหมือนกับที่เขาแอบวางแผนเบื้องลึกไว้ ให้คนของเขาชนะการเลือกตั้งที่เชียงรายเมื่อวานเนี่ย ซึ่งคุณสง่าพรหมเมืองชนะการเลือกตั้งได้คะแนนถึง สี่หมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบเก้า คะแนน แข่งกันสองพรรคคือเพื่อไทยกับประชาชน เพื่อไทยได้ สี่หมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบเก้า คะแนน พรรคประชาชนได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน ห้าร้อยยี่สิบสอง คะแนนยี่สิบห้าคะแนน หนึ่งหมื่นแปดพัน แค่นั้นเองห่างกันหลายลี้ ห่างกันกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ฉะนั้นเรื่องนี้มันก็เป็น เป็นอะไรเป็นน้ำจิ้มที่เราพอจะมองออกนะ ขนาดเขาอยู่ในคุกนะแต่ถ้าออกมาจากคุก เขามีวิชาความรู้เขามีเงินมีทอง เขามีกุศโลบาย แล้วเขาก็มี วิธีการต่างๆใต้ดินบนดินของเขา ไว้ใจไม่ได้ก็แล้วกันเอางี้ก็แล้วกัน นะ จะเห็นว่าการเลือกตั้งแทบทุกพรรคไอ้พรรคใหญ่ๆอะ ซื้อเสียงทั้งนั้นแหละแต่เอาผิดไม่ได้ เอาผิดไม่ได้เราไปพูดมันก็ฟ้องเอา ไอ้พวกนี้พาลนะ มันเป็นพวกอันธพาลมาเล่นการเมือง ทีนี้ มันมีวิธี มันมีวิธีที่ผมพูดเมื่อเมื่อคืนนี้ ทางรายการถามด้วยจันทร์ถ้าใครดูตอนสองทุ่ม ผมจะออกวันจันทร์สองทุ่มวันพุธสองทุ่มและศุกร์สองทุ่ม เท่านั้นแหละทุกวันไม่ไหวเหนื่อย ยกเว้นข่าวทะลุไมค์ซึ่งเป็นรายการผมเองแต่รายการถามด้วยจันทร์ ซึ่งเป็นรายการที่ผมได้รับเชิญไปเป็น แขกรับเชิญแค่นั้นเองครับ ฉะนั้นรายการนี้ก็เป็นรายการเราคุยกันสบายคุยกันง่ายๆนึกจะโฆษณาก็โฆษณาบอกกล่าวเล่าสิบเรื่องที่เป็นประโยชน์กับประชาชนบางคนก็ด่าผมมึงเอาโฆษณามาใส่ทำไมเอา ก็มึงดูทีวีก็มีโฆษณา แต่คุณไม่ภูมิใจหรือหัวหน้าพรรครวมใจไทยเนี่ยอยู่ด้วยความบริสุทธิ์ทำธุรกิจอาชีพที่เป็นสีขาว ไม่มีมลทินอะไรเลย ตั้งตาตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินบริสุทธิ์เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยง เลี้ยงญาติโกโหติกาเลี้ยงครอบครัว แล้วก็เอาของดีมาขายด้วย ถูกกฎหมายทุกอย่าง ไม่มีเบื้องหลังอะไร มีแต่ประชาชนชื่นชอบคือรับประทานไปแล้วเฮ้ยบุญวีดีเว้ยบางคนก็เขียนจดหมายมาเล่าความในใจให้ฟังเป็นนู่นเป็นนี่แล้วหาย ก็ก็ขอบพระคุณมากผมก็คงออกมาออกรายการไม่ได้หรอกครับ เพราะเราต้องยึด ยึดถือในในกฎหมาย ที่จะเอาคนนู้นมาออกรายการคนนี้มาออกว่าใช้แล้วดีนั่นนั่นคือผมเป็นคนมีจรรยาบรรณครับ เหมือนกระทั่ง ติ๊กต็อก อ่ะ เอาอันนั้นมาออกโอ้รักษาแล้วหายนี่คืออย.เนี่ยเขาก็พยายามจะเล่นงานเพราะคนมันน้อยนะ คืออย่าไปโฆษณาเกินจริง อย่าไปโฆษณาเกินจริงเพียงแต่บอกว่ามันคืออะไร ในทางวิจัยมันมีผลงานมาคืออะไร แล้วมันมีสารอะไรที่มันช่วยประชาชนได้ นั่นนั่นคือคือทางวิชาการ ทางผลงานทางวิจัย เราจะโฆษณาเราก็เอาของอย.มาบอกอย.ก็ให้โฆษณาว่าไงอย.ก็ให้โฆษณาเกี่ยวกับเบต้าวัน